โยโย่สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา react คลิปตัวเองที่ไปถ่ายโฆษณามานะกับเกม SAMKOK FANTASY นะครับ อันนี้คือมันเสร็จแล้ว ผมยังไม่ได้ดูเลย แต่คือวันนั้นถ่ายทั้งวันตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับ บอกเลยว่าทุกคนทุ่มเทมาก แล้วก็ไปกับเพื่อนๆ หลายๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีใครบ้าง แล้วก็มาดู finish look ตัวเองนะครับ ที่ Final PV ตัวนี้นะครับ ที่เพจหลักเนี่ย มาลองดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ไป let's go ตุ้มมาถึงเนี่ย KLPK ไง
กฎของสงคราม
เฮ้ยนี่ผม
คือต้องมีผู้แพ้
ซีนนี้โคตรมันเลยซีนแรกผมเดินนอนอย่างเดียว เออน้องมิตันโดนไปแล้ว <laughs> โอ้ยพี่เทมอยู่ข้าง
ผมเกลียด
ผมจะเปลี่ยน
ที่จะต้องเป็นคนนั้นเสมอ
เราไม่อยากแพ้เอ้ยไอ้ฮุก
คนที่เป็นแค่เบี้ย
<laughs> โดนลมพัด
ในสนามรบ
นี่ defeat ว่ะตีเราแพ้ไปแล้ว
แค่ฮีโร่ rank R
แต่ rank R ไงเฮ้ยมีผมแป๊บนึง เฮ้ยซีนนี้เท่มากตอน set up นี่เก็บเวลไงเจนแนนฟัสคิดพี่เทม นี่โอ้โหอยู่ข้างไอ้ฮูก น้องมินตัน น้องแพร ไรเวทเฟี้ยวฟ้าว ฟืบพวงฟ้าบ
แล้ววันหนึ่ง
เฮ้ย เวลเต็มไง
เบี้ยที่ถูกมองข้าม
นี่อัพเป็น UR
จะข้ามขีดจำกัดของตัวเอง
เทลเป็นพระเอกนะครับ เฮ้ย เท่โคตร UR ขึ้นแก้มนี่เป็นกราฟิกตอนหลังนะ ตอนแรกไม่มีนะครับ แต่ไออาวุธมันมีจริงนะเฮ้ย ผมอยู่นี่ว่ะ ฟืบ แผนกล้องมา นี่ผมถือดาบใหญ่ไง เท่ปะเป็นโจโฉนะเว้ย
เพื่อเป็นเจ้า แห่งสนามรบ
มาครับ กลับเข้า Battlefield อีกรอบหนึ่งจากตัว R เป็น UR นี่พี่เทม เป็นลิโป้ น้องแม่ไอ้ผมเองนี่ฟันหัวไอ้ฮูก <laughs> โอ้ย เท่โคตรนี่เคล เงาเคลนี่บอกเลยว่ายิ่งใหญ่จัดเป็นหอกเลยหรือทวนวะ
All Hero Can be yoURs SAMKOK FANTASY ISEKAI Kingdom เกม
นี่
Turn Based RPG จากมหากาพย์สามก๊กในตำนาน
ไง
ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
วันนี้ 29 กรกฎาคมนะครับ สิ้นเดือนนี้ทุกคนอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆก็จะได้เล่นกันแล้วนะครับ All Heroes Can be yoURs นี่เนี่ยเป็นกิมมิคของเขานะครับ แล้วก็มีผมด้วย ผมเป็นโจโฉ แล้วก็เป็นตัวแจกฟรีด้วย <laughs> สามารถไปติดตามข่าวสารนะครับจากเพจหลักของเกมได้เลย นี่เลยนะครับผู้ชม SAMKOK FANTASY กดเข้ามาได้เลยนะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆเนี่ยมากมายกราฟิก art เอิร์ธสวยงามรวมถึงข่าวสารที่จะคอยแจ้งให้เพื่อนๆทราบด้วยนะกิจกรรมต่างๆของแจกเพียบนะครับวันนี้อย่าลืมไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยด้วยนะครับนี่คลิกลงทะเบียนปุ๊บแบบนี้แล้วก็จะลิงก์มาที่หน้านี้ปั๊บนะครับเข้าหน้าเว็บหลักอย่างเป็นทางการกดเข้าร่วมให้เรียบร้อยนะครับนี่มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมา แล้วเพื่อนๆก็ทำการ login นี่พอกรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกลงทะเบียนระบบปฏิบัติการของเรานะครับ iPhone Android ผมเอาเป็น APK แล้วกันเพราะว่าเล่นบน eMu น่าจะง่ายนะครับแล้วก็เลือกเซิร์ฟเป็น Thailand ภาษาเป็นไทยไปเลย แล้วก็อีเมลกรอกให้เรียบร้อย แค่นี้เห็นไหมเสร็จแล้วนะครับลงทะเบียนข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันตอนเกมเปิดคุณผู้ชมกับเกม SAMKOK FANTASY ผม stream ด้วยเกมนี้นะครับแล้ว 29 กรกฎาคมสิ้นเดือนนี้เจอกันเซิร์ฟเปิดแน่นอนครับผม see you.